ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปอกสายเข้าหัว connector ที่เป็นกับสาย Lowloss เบอร์ใหญ่นะครับ1/2นะครับสำหรับ1/2เนี่ยมี 2 เบอร์นะครับจะมีไซส์ที่เป็น flexible กับไซส์ที่เป็น Lowloss นะครับตัว Lowloss มันก็จะมีค่า loss ที่น้อยกว่า สายขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมา จากไอ้ตัว flexible ขึ้นมาพอสมควรนะครับฝั่งเนี้ย จะเป็น flexible นะครับที่ใช้ก่อนหน้านี้ตัวนี้จะเป็น Lowloss เป็น1/2นะครับเท่ากัน แต่แกนข้างในเนี่ยก็จะใหญ่กว่าข้างนอกไอ้ตัว flexible ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะนำสัญญาณได้ดีกว่านั่นเอง ปกติผมจะใช้ตัวนี้ นะครับ มันก็จะเป็นก็ไม่รู้เรียกอะไรเป็นกบเอาไว้สำหรับปอกสายนั่นแหละ นะครับใส่กับตัวสว่านเข้าไปหมุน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 ออกมา มันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเราก็จะใช้เนี่ยครับ มีคัตเตอร์ง่ายที่สุดนะครับในการปอกสำหรับการปอกเนี่ยก็นับลงมาเลยนะครับ 1 2 3 4 5 สัก 6 ข้อนะครับ นับลงมาสัก 6นะสังเกตมันจะเป็นข้อเป็นลอนลอนลอนอยู่นี่นะครับ มันไม่ได้เป็นเกลียวนะครับ ผมก็ตัดตรงข้อประมาณสัก 6 นับลงมาประมาณเนี้ย นะครับเราก็ตัดก่อน สักครู่นะครับ ครับก็ปอกไปนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ การใช้มีดคัตเตอร์จริงๆก็ใส่ถุงมือนะครับ เราก็ปอกประมาณนี้ แล้วเราก็กรีด ครับ แกะออก มันก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็พยายามบีบหัวตรงนี้ให้มันเป็นกลมๆนิดนึงนะครับ อย่าให้มันเบี้ยว ถ้าเกิดใครตัดมา มันก็จะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นไอ้ตัวหัว connector จะเป็นตัวนี้ นะครับนี่เป็นชุดหัว connector มันเป็น N type ตัวเมียนะครับเอ้ยตัวนี้เป็น N type ตัวผู้ครับขออภัย นะครับ มี เกลียวอยู่ข้างใน มีเข็มอยู่ตรงกลางนะครับ ขันออก วิธีการประกอบมันจะเป็นแยกส่วนออกมาแบบนี้นะครับ ขันออกมามันจะมีแยกส่วนออกมาอย่างนี้ เราก็ทำการ สวมตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปอย่างนี้ สวมเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดันลง ดันลงมาให้สุดนะครับ มันก็จะสลักเนี่ยครับ ดันขึ้นมาให้มันอยู่ในร่อง สังเกตร่องฟันมันก็จะ เข้าไปตรงร่องไอ้ตัว แจ็คเก็ตเนาะ ข้างนอกพอดีครับไอ้ตัวทองแดงทองแดงเนี่ยนะครับฝาครอบทองแดงมันเนี่ย พอดีมันจะไม่ออกแล้วมันจะอยู่ติดแน่นเลยนะครับ เรียบร้อยคือถ้าเกิด ทำไม่ถูกเนี่ยก็คือเสียไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมดันลงมาอีกข้อนึงได้ไหม พยายามดันลงมาให้สุดนะครับ ดันลงมาให้สุดในข้อสุดท้ายนะครับ ในข้อที่มันติดกับไอ้ตัว ได้สุดเท่านี้แหละ โอเค จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะแน่นอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ ตรงนี้มันก็จะหมุนได้ จากนั้นทำไงต่อให้เราทำการปอกข้อนี้ออกนะครับ ให้ในข้อข้างล่างนี้ออก โดยใช้ อาจจะใช้เป็นมีดคัตเตอร์ ปอกก็ได้นะครับ ตัดออกหรืออันที่ผมใช้ครีมตัดสายไฟก็ง่ายหน่อย ในการบากนำไปก่อนนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องตัดทิ้งแต่ว่าเราก็เอาไว้ใช้บาก เพื่อที่จะปอกออก นำร่องไปก่อนจากนั้นก็ ใช้ มีดคัตเตอร์ย้ำ เข้าไป นะครับ ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยย้ำเข้าไป ให้ไปจนถึงแกนข้างในนะครับ ไอตัว center pin ข้างในที่เป็น ตรงกลางได้เลยนะครับตัดผ่านโฟมเข้าไปนะครับ กรีดลงไป อย่างนี้นะครับ เรียบร้อย จากนั้น ก็เอาออกในส่วนนี้นะครับบีบ ผมใช้คีมตัวนี้หนีบออก มันก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไม่เสร็จนะครับขั้นตอนจะหลายขั้นตอนนิดนึง จากนั้นให้เรา ใช้คีมในการตัดแกนตรงนี้ นับขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ น่าจะเดี๋ยวผมหา ไม้บรรทัดมาวัดให้สักครู่นะครับ ครับก็ ขึ้นมาประมาณสัก 7-8 มิลก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็ให้มันเหลือเผื่อขึ้นมาหน่อยสัก 7 สัก 8 ก็ได้นะครับประมาณนี้ ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ นะครับจากนั้นก็ตัด ของผมจริงๆก็ไม่ค่อยได้วัดนะครับก็จะตัดประมาณเนี้ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ลองวัดดู 6 มิล คร่าวๆก็จะประมาณนี้โอเคจากนั้น ให้ทำการลบ นะครับทำเฉียง 45 องศานะครับขอบเพื่อที่จะได้สอดสายเข้าไปได้ง่ายใช้ตะไบนะครับลบเลย ขอบให้ นะครับใช้ตะไบลบ 45 องศานะครับลบให้ละเอียด ครับจากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์ เช็ดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมหาผ้าแอลกอฮอล์ก่อนสักครู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดหัวนะครับ ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ให้ทำการบากตรงนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวอ้าแหวกนะครับเพื่อที่จะ ทำการเก็บงานตรงนี้นะครับในส่วนที่เป็นตัวทองแดง ไอ้ตัวชิวทองแดงนี่นะครับโดยทำการใช้ตัวเนี้ย นะครับสวมเข้าไปแบบนี้ สวมเข้าไปแล้วก็สังเกต ไอ้ตัวปลายเนี่ยไอ้ตัวแหลมนะครับไอ้ตัวที่เป็นตัวไว้แหวกเนี่ย มันจะอยู่ด้านในนะครับ จะอยู่ด้านในจะไม่อยู่ด้านนอกนะ มันจะอยู่ด้านในกดลงไปนะครับจากนั้นก็หมุน มันจะทำการแหวกไอ้ตัว ทองแดงนะครับไอ้ตัวแจ็คเก็ตเนี่ยให้มันอ้าออก นะครับหมุนไปเลยครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ นะครับเห็นไหม นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้มันจะอ้าออกมานะครับ จากนั้น มันจะรับกับไอ้ตัว นี้พอดี นะครับไอ้ตัว ขอบข้างในเห็นไหมครับมันจะรับกันพอดี จากนั้นก็ให้ทำการสวมเข้าไป อย่างนี้แล้วก็หมุนเลย ประแจที่ใช้ก็ประแจเลื่อนก็ได้นะครับเลื่อน หรือจะเป็น ของผมใช้เบอร์ที่เป็นเบอร์19อันหนึ่ง แล้วก็เบอร์17ดูหาเบอร์17แป๊บหนึ่ง อยู่ตรงไหน นี่16หรือเปล่าวะ ต้องใช้เบอร์17นะครับ เพราะว่าจับไม่ดีนี่นะครับก็จับอย่างนี้แล้วก็หมุนก็ได้ครับ หมุนเข้าไป นะครับเบอร์17จะอยู่ด้านบนนะครับเบอร์19จะอยู่ด้านล่างนะครับจับอย่างนี้ เข้าไป หมุนคันให้แน่นเลยนะครับเสร็จแล้ว เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าหัวจากนั้นก็ ใช้เป็นท่อหดเบอร์20 10 มิลนะครับเนี่ย ท่อหดเบอร์20นะครับ สวมเข้าไป สวมเข้าไปให้สุดเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่เท่านี้ จากนั้นก็ลนจากหัวลงมานะครับ ครับในส่วนที่เป็นตัวถ้าเกิดหัว connector อยู่ข้างนอกก็เวลาไปต่อขันก็ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้พันเทปละลาย ซ้ำไว้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สายมี มันจะหนักมากเพราะฉะนั้นก็เวลาเราต่อแล้วยกเสาสูงขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมรัด cable tie นะครับเข้ากับเสายึดสายกับเสาด้วยนะครับอย่าปล่อยให้สาย ล้าง นะครับล้างลงมาจากตัวเสานะมันจะไปดึงไอ้ตัวหัว connector ของเสาขาดอันนี้จบเลยนะครับ ก็เสาเสียหายก็ต้องเข้าหัวกันใหม่ยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะยกเสาขึ้นไปเนี่ยอย่าลืม นะครับประกบสายก็จะเป็นเบอร์1/2ตัวนี้จะมีค่า loss น้อยกว่าสายที่เป็น flexible นะครับการเข้าหัวที่ไม่มีหัว connector ที่ไม่มีตัว กบในการปอกสาย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากที่สำคัญก็คือมีอาจจะเป็นคีมแบบอื่นก็ได้นะครับที่มันสามารถ ปาดไอ้ตัว แงบไอ้ตัวทองแดงเพื่อที่จะนำร่องไอ้ตัว มีดคัตเตอร์หรือว่าถ้ามีมีดคัตเตอร์ที่มันคมจริงๆก็ เข้าได้แหละแต่พอดีผมมันทู่หมดแล้วตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันคมเกินก็อันตรายนิ้วมือตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใช้ตัวนี้ปอกร่วมกันอย่างที่บอกนะครับเทคนิคก็จะประมาณนี้ วิดีโอการเข้าหัวนี้ยาวมาก10 นาทีเลย นะครับก็จะประมาณนี้เรียบร้อยนะครับก็คือใช้งานได้ทำสองฝั่งเหมือนกันครับสวัสดีครับ